ราศีตุล
ของเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ราศีตุลมีเกณฑ์มีปัญหากับคนรัก
โอ้ no
มี2แบบ2 กรณี
ค่ะ
1 กรณีที่ยังไม่รู้ตัว เช่นบางคนแฟนอาจจะนอกใจ หรือแฟนอาจจะทำอะไรผิด หรือแฟนอาจจะทำอะไรที่เราไม่ชอบ เป็นได้ทั้งทะเลาะเลย หรือเป็นได้ทั้งเราไม่รู้ตัว การกระทำเกิดแล้ว แต่การทะเลาะอาจจะยังไม่เกิดหรือเกิดได้เลยมี2กรณี แต่มันจะเริ่มจากเดือนนี้ แล้วความรักมีเกณฑ์ทะเลาะ มีเกณฑ์บาดหมาง มีเกณฑ์เบื่อหน่าย มีเกณฑ์ไม่เข้าใจกัน
แต่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ไหมคะจะตัดขาดเลยไหมคะ
ไม่ตัดขาดไม่เลิก แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเบื่อ การมีปัญหา เหมือนกับปมเก่าๆ อะไรเก่าๆ ก็จะหยิบจะขุดจะเอามาพูดกันให้บาดหมางใจกัน
อันนี้แก้ได้นะไอ้เรื่องเก่าๆไม่ต้องพูดโละแล้วโละแต่ว่าเรื่องใหม่เนี่ยถ้าเรารู้ปุ๊บเราต้องเสียใจอาจารย์
แต่มีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าจะมีคนที่เป็นมือที่3เข้ามาทำให้คนของเราหรือเราหวั่นไหว คนของเราหวั่นไหวจนทำให้เราขุดเรื่องเก่าๆกันขึ้น คนเราพอเริ่มมีคนอื่นก็จะหาปมไงคะ
เข้าใจค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องให้เคลียร์ก่อนคือจะมีบุคคลที่3เข้ามาเนี่ยเข้ามาทางแฟนเราหรือว่าเข้ามาทางเรา
ได้ทั้งคู่ค่ะ ถ้าเห็นชัดน่าจะเข้าจากทางแฟนเราเพราะเราจะเสียใจ อย่างที่บอกมี2กรณีรู้เลยหรือยังไม่รู้ แต่จุดเริ่มต้นมันเกิด แต่อาจจะยังไม่รู้
แต่นี้บอกไว้ก่อนนะคะมันไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะ
ไม่ทุกคน
คือทุกคนที่เกิดราศีตุลไม่ใช่ว่าฟังอันนี้เสร็จแล้วยกหูโท่รหาแฟนแล้วบอกว่าเธอเอาโทรศัพท์มาดูมาเช็คเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะคะอันเนี้ยจะเกิดปัญหา
ใช ไม่ทะเลาะกันนะคะ คนราศีตุล 40% ข้อที่ควรระวังก็คือ คนของเราอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิต สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือดีกับเขาให้สม่ำเสมอ บางทีอาจจะมีใครเข้ามาทำให้แฟนเราหวั่นไหว ถ้าเรายังดี การหวั่นไหวตรงนั้นก็อาจจะไม่เป็นผล คือสรุปง่ายๆสั้นๆที่เข้าใจง่ายก็คือ มีเกณฑ์คนรักคุณจะเบื่อและหน่ายคุณ
เพราะฉะนั้นเราอย่าวีดมากเราต้องใจเย็นๆแล้วเราต้องสดใสแล้วเราต้องดีอาจารย์พูดแรงมากเลยอ่ะตื่นเต้นเลยอ่ะ
ส่วนคนโสดมีเกณฑ์หงุดหงิดหัวใจ ไอ้นู่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ดี ถ้าคนที่กำลังคุยกันอยู่แบบความสัมพันธ์ยังคลุมเครือหรือยังไม่ได้คบหากัน ปิ๊งปิ๊งกันก็ยังรู้สึกว่าเขามาจีบแต่เราไม่ชอบอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกแบบหงุดหงิดไปหมด พูดอะไรก็ไม่เข้าหูเข้าตา คืออะไรก็จะหงุดหงิดง่ายไปหมดสำหรับเดือนนี้
แต่ว่าไอ้ความหงุดหงิดเนี่ยแก้ได้ค่ะถ้าเกิดว่ามันมีคนเข้ามาให้เรารู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยมีไหมคะ
ไม่อะค่ะ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นคนที่แบบว่า ถ้าคนที่มีคนจีบอยู่ เราก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดั่งใจ
ใจเย็นๆนะราศีตุลเดือนนี้ต้องใจ
เอาพูดเรื่องดีๆ การงานและการเงินดีเยี่ยม
ดีเยี่ยมนี่ตั้งแต่พูดมาตั้งแต่ราศีมังกรจนถึงราศีตุลนี่ไม่ใช้คำว่าดีเยี่ยมกับใครเลยนะคะแสดงว่าคุณนี่คือดีเยี่ยม
การงานผู้ใหญ่จะมอบ งานให้งานอาจจะมาชนกันจนเราต้องปฏิเสธผู้ใหญ่จะเอ็นดูแล้วก็จะรู้สึกว่าให้อะไรโปรโมทอะไรให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราได้รับเลือกอะไรอย่างเงี้ยละคร
โดดเด่นเราโดดเด่น
เรื่องนี้ได้เลือกให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยคือจะประมาณนี้ค่ะคนราศีตุลสุขภาพไม่มีอะไรน่ากังวลแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คืออุบัติเหตุทางน้ำถ้าใครมีการเดินทางทางน้ำทางเรืออะไรพวกนี้นะคะไม่ใหญ่นะคะจะประมาณแบบ 10% 20% ทำให้เป็นบาดแผลหรือทำให้แบบว่าเจ็บเล็กๆน้อยๆที่ต้องใช้ยา
แต่ว่าทางน้ำนี่ต้องย้ำอีกทีนะคะหิมะก็เรียกว่าน้ำนะไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่
ได้น้ำแข็งหิมะอะไรอย่างเงี้ยได้
ไม่ใช่แค่ทะเลอย่างเดียวนะคะคือถ้าเกิดใครไปที่หนาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วย
ใช่ เงินจะได้เงินเข้ามาเยอะกว่าปกติ
โอ้ยดีใจด้วยค่ะดีใจด้วย
เยอะเข้ามาปกติเยอะมาทางสายงานและเยอะมาทางแบบคนนู้นคนนี้ที่มาชวนทำงานทำอะไรก็หยิบยื่นให้ ลูกหนี้เก่าๆก็อาจจะมีความคืบหน้ามี action มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากค่ะสำหรับงานเงินคือถ้าเกิดต้องปวดหัวทุกเรื่องนี่เหนื่อยนะแต่อันนี้นี่คือปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าดีเยี่ยมอันนี้ก็เป็นราศีตุลในเดือนมีนาคมค่ะสู้ๆสู้ๆ
ดี
สำหรับราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้นะคะจะเป็นยังไงคะ
ราศีพิจิกนะคะเดือนนี้ที่เด่นก็คือการงานมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลเกี่ยวกับงานจะยุ่งมากตรงนู้นชนกันตรงนี้ชนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องแบบขาไขว้อยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องงานเดือนนี้
สลับรางเรื่องงาน
เรื่องงานส่วนเรื่องการเงินเห็นภาพว่าการเงินก็ไม่ได้มีรายจ่ายอะไรที่เยอะแยะมากมายสำหรับเดือนนี้นะคะจะเป็นรายจ่ายประจำรูทีนปกติแต่สิ่งที่ต้องกังวลก็คือว่าอาจจะมีการซื้อของขวัญหรือซื้ออะไรที่พิเศษพิเศษที่มีมูลค่านิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะต้องเสียเงินตรงนี้เท่านั้นเองแต่จะได้เงินเล็กๆน้อยๆหรือมีคนซื้อของให้อาจจะเป็นเจ้านายหรืออาจจะเป็นคนที่อยากตอบแทนอะไรเราไม่ใช่คนรักกันนะคะซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนลาภลอยเล็ก
เล็กๆส่วนเรื่องสุขภาพแข็งแรงสดชื่นดีแต่สิ่งที่จะต้องกังวลก็คือความรัก
ๆสุขภาพ อุ้ย
เห็นภาพว่ามีเกณฑ์ปิ๊งปังไม่ปิ๊งเขาก็เขามาปิ๊งหรือไม่ก็จะมีคนอื่นที่ทำให้เราจะต้องรู้สึกเอาไงดีวะวุ่นวายหรือจะต้องเป็นกังวลหรือจะต้องมาสร้างปัญหาให้
คือหมายความว่าถ้ามีบุคคลที่3เข้ามาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วอาจจะทำให้เราหวั่นไหวเราก็เลยต้องมีปัญหา
ทั้งหวั่นไหวได้หนึ่งคนใหม่หวั่นไหวได้หนึ่งสองคนที่มีกิ๊กกักอยู่แล้วกิ๊กกักตัวเองอาจจะมาสร้างปัญหาให้
และอันนี้คือทะเลาะหนักไหมคะ
ไม่ได้เห็นภาพว่าทะเลาะจนเป็นเรื่องใหญ่โตแต่เป็นเรื่องแบบความกดดันความเอาไงดีหรือว่าแบบโอ๊ยคนนี้จะอย่างนั้นคนนั้นจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แก้ปัญหาง่ายๆเลยรู้ไหมพิจิกก็คือว่าเราต้องมีคนเดียวนั่นแหละ
คนโสดมีเกณฑ์จะได้เดินทางกับคนรักที่เข้ามาใหม่เหมือนอาจจะไปเจอในระหว่างเดินทางหรือไปทำงานแล้วเจอแล้วก็กลายเป็นความรัก
ก็นี่แหละที่บอกว่าปิ๊งปังใช่ไหมมีคนมาปิ๊งปัง
คนไม่โสดก็มีโอกาสเจอซ้อนมาส่วนคนโสดก็มีโอกาสเจอ
เสน่ห์แรงมากเลยพิจิกอ่ะตลอดเลย
พิจิกแมงป่อง
แมงป่อง
กัดเจ็บร้อนแรง
ขอให้ได้เจอคนที่ถูกใจกันแล้วกันนะคะสำหรับคนโสดมีหวังมากเลยนะคะสำหรับเดือนนี้พิจิก
แต่ไม่ได้สานต่ออะไรมากมายค่ะ
อาจารย์ชอบเบรกอีกแล้วเหมือนเบรกโฆษณาพวกหนูก็สะเทือนใจนะคะ
ไม่ได้สานต่ออะไรมากมายแค่แบบกระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวยกระชุ่มกระชวยในเดือนนี้ก็ยัง
แต่คนที่มีกิ๊กเก่าระวังกิ๊กเก่าจะสร้างปัญหา
กิ๊กเก่าแฟนเก่าต่างๆ
จะสร้างปัญหาให้ไม่ถึงกับขนาดแตกหักกับคนรักเรา
สำคัญมากนะคะยังไงก็
ดูแล้วน่าจะวุ่นวายกับเรื่องความรักพอสมควรสำหรับเรื่องนี้แต่งานก็ยุ่ง
งั้นก็รักไม่ต้องยุ่งมุ่งแต่งงานกันแล้วกัน
ดูท่าทางรักก็ยุ่ง
งานก็ยุ่ง
งานก็ยุ่ง มุ่งทั้งสอง
เลิศเลอไปหมดค่ะพิจิก ราศีธนูในเดือนนี้ค่ะเดือนมีนาคม
ราศีธนูสิ่งที่เด่นที่สุดคือการเงิน
อันนี้อยากจะยืนขึ้นตบมือให้เลยค่ะ
มีเกณฑ์จะได้มรดกถ้าเดือนที่แล้วยังไม่ได้ก็อาจจะได้ไงหรืออาจมีการพูดคุยและเดือนนี้โอนอะไรเงี้ยมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินมีเกณฑ์จะได้อะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆ
เช่นอยู่ดีๆพ่อแม่บอกว่าอ่ะเอารถที่บ้านไปใช้ได้เลยอยู่ดีเรามีรถใช้
แล้วก็การเงินถ้าคนที่เล่นหุ้นคนที่เล่นอะไรที่เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์ฟุกมีเกณฑ์ได้โชคหุ้นขึ้นหรืออะไรที่ทำให้ตัวเองได้เงินพิเศษจากตรงนี้ราศีธนูนะคะเรื่องงานเห็นว่าเรื่องงานที่ทำมีการเฉลิมฉลอง
เฉลิมฉลอง
ประสบความสำเร็จอาจจะเป็นโปรเจกต์ยาวๆที่ทำแล้วสำเร็จเสร็จอยู่ในช่วงเฉลิมฉลองพักผ่อนผ่อนคลายหรืองานที่จะไม่ผ่านงานที่ดูว่าน่าจะอยู่ในช่วงการตัดสินใจก็อาจจะได้รับข่าวดี ซึ่งถือว่าดีค่ะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้บุตร
อุ๊ยสำหรับใครที่แต่งงานแล้วนะคะดีใจด้วยค่ะ
ความรักก็ถือว่าดวงชะตาสดชื่นดีคนรักที่อยู่ด้วยกันก็สดใสเข้าใจกันแล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยค่ะ
ดูสดใสดีค่ะ
สดใสไม่มีทะเลาะเบาะแว้งเข้าใจกัน
ถ้าจะเหนื่อยเรื่องความรักนะคะก็มีเกณฑ์เห็นว่าคนรักอาจจะไม่สบายเราต้องดูแลหรือว่าคอยประคับประคองคนรักเป็นพิเศษนิดนึงส่วนคนโสดเห็นภาพว่ายังคงโสดเหมือนเดิม
ใดๆ เวลาอาจารย์บอกแบบนี้ลุ้นทุกทีเลยว่าแบบจะเจอไหมจะเจอไหมจะเจอไหม
ยังคงโสดเหมือนเดิมแต่จิตใจก็สดใสดีค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าการงานของเดือนนี้ก็ยังดีแล้วก็คนโสดมีเกณฑ์ที่จะดูแลตัวเองดูแลความสวยความงามดูแลความหล่อดูแลอะไรที่เกี่ยวกับ
รูปลักษณ์ภายนอก
เป็นพิเศษอาจจะรีบหาแฟนหรือยังไงนี่แหละค่ะ
นะคะ ถ้าเรารักตัวเองได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะมีคนอยากจะมารักเรามากเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนะคะการงานดีการเงิน ดีเรื่องสุขภาพมีอะไรต้องระวังไหมคะอาจารย์
สุขภาพเห็นภาพว่าสุขภาพโดยทั่วไปเกี่ยวกับร่างกายไม่มีอะไรนะเป็นห่วงแต่สิ่งที่ให้ระวังคือระวังอุบัติเหตุอุบัติเหตุเกิดจากการไปเที่ยว
อันนี้ก็มีความสุขดีไปเที่ยว
เหมือนกับเราไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เล่นน้ำว่ายน้ำแล้วอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุทางน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากการเดินทางไปเที่ยวเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีการเดินทางไปเที่ยวให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้น
ระหว่างพักผ่อนตามอัธยาศัยเนี่ยเราก็ต้องแบบเหมือนพื้นที่เราไม่ชินอะเวลาไปเที่ยวอะค่ะต้องดูแลตัวเองด้วยอันนี้อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวในเดือนนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเกณฑ์ไปเที่ยวไหนอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยู่บ้านก็จะเป็นช่วงที่แบบรีแลกซ์พักผ่อนหรือทำอะไรที่ไปนั่งร้านกาแฟไปนั่งคาเฟ่ไปนั่งอะไรที่อยู่ในระหว่างการเที่ยวการพักผ่อนการอะไรอย่างเงี้ยให้ระวัง
พักผ่อน อย่างนี้แปลว่าอุบัติเหตุจะเกิดแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ตั้งตัวแต่มันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ดีของราศีนี้เดือนนี้คือเดือนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์
เราทำตัวเองให้ดูดีไงเราก็เลยมีเสน่ห์
มีเสน่ห์ใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตาไปคุยงานหรือไปไหนมาไหนคนชื่นชมคนชื่นชอบคนรู้สึกประทับใจเราเป็นพิเศษเดือนนี้แบบมีเสน่ห์เมตตามหานิยม
ดีจังเลยค่ะ
อิจฉา
อิจฉา
อยากได้
คริสว่าไม่ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องมีแฟนหรือไม่มีแฟนมีคนมาปิ๊งปังหรือไม่ปิ๊งปังแต่คริสว่าอันนี้เป็นคำชมที่ยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำ
ไม่ได้มีเรื่องเสน่ห์เกี่ยวกับมือที่3นู่นนี่เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของคุณใช้ในทางที่ถูกแน่นอน
โอ้โหอันนี้ดีมากจริงๆค่ะราศีธนูคุณโชคดีมากค่ะขอให้เจ๋งมากเดือนนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
เจ๋งมากเดือนนี้